เรือรบทั้งหมด สหรัฐ 472 ลำ OIC 3,632 ลำ เรือบรรทุกเครื่องบิน สหรัฐ 11 ลำ OIC ไม่มี เรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ สหรัฐ 9 ลำ OIC 3 ลำ เรือฟริเกต สหรัฐ ไม่มี OIC 109 ลำ เรือคอร์เวต สหรัฐ 23 ลำ OIC 121 ลำ เรือพิฆาต สหรัฐ 75 ลำ OIC 65 ลำ เรือดำน้ำ สหรัฐ 64 ลำ OIC 70 ลำ